สหรัฐยกเลิกห้ามขายอาวุธให้กัมพูชา F สิบหก ไม่ไกลเกินเอื้อม ท่ามกลางความเคลื่อนไหวทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ร้อนแรงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาและกัมพูชากำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่เข้มข้นเกินใครจะมองข้ามได้ หลังจากการพบกันครั้งแรกของผู้นำสองประเทศ ระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต ณ กรุงพนมเปญ การเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์กำลังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ไฮไลท์แรกคือ การยกเลิกมาตรการห้ามส่งออกอาวุธต่อกัมพูชาที่ถูกคุมเข้มมานานหลายปี ความเคลื่อนไหวนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะหมายถึงการเปิดทางให้กัมพูชา สามารถสั่งซื้ออาวุธชั้นนำจากสหรัฐได้โดยตรง รวมถึงเครื่องบินขับไล่ระดับ F สิบหก และ F สิบห้า ซึ่งเคยเป็นฝันไกลของชาวกัมพูชาในอดีต ความร้อนแรงไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้น การฝึกซ้อมร่วมทางทหาร รหัสอังกอร์เซนติเนล ที่หยุดชะงักไปนานกว่า แปด ปี กำลังถูกฟื้นคืน การซ้อมรบครั้งนี้ไม่ใช่แค่โชว์กำลัง แต่เป็นสัญญาณว่ากัมพูชากำลังสร้าง สมดุลอำนาจระหว่างจีนและสหรัฐอย่างชัดเจน สหรัฐยังขยายจำนวนที่นั่งให้กับนายทหารกัมพูชา เข้าศึกษาในสถาบันการทหารชั้นนำ เช่นเวสต์พอยต์และโรงเรียนการทัพอากาศชั้นนำอื่นๆ นี่คือการลงทุนระยะยาวในศักยภาพด้านการบิน และยุทธวิธีทางทหารของกัมพูชา นับเป็นการสร้างพันธมิตรแบบใหม่ที่เต็มไปด้วยกลยุทธ์ ความคาดหวังของชาวกัมพูชาไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่เพราะความมุ่งมั่นทางการเมืองและยุทธศาสตร์ของผู้นำ ฮุนมาเน็ตเองก็เคยเป็นนักเรียนทหารที่ได้รับการอบรมมาจากสหรัฐมาก่อน ทำให้ความฝันที่จะมี F สิบหก หรือ F สิบห้า เป็นไปได้จริงในไม่ช้า ในอดีต กัมพูชาเคยพึ่งพาอาวุธจากจีน แต่ความผิดหวังจากอุบัติเหตุทางอากาศและประสิทธิภาพของอาวุธจีนทำให้พวกเขามองหาทางเลือกอื่น F สิบหก จากสหรัฐจึงกลายเป็นเป้าหมายสูงสุดของกัมพูชา เพราะไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบิน แต่คือสัญลักษณ์ของมาตรฐานและความมั่นคงที่น่าเชื่อถือ เรื่องเงินทุนสำหรับการซื้ออาวุธก็มีมิติที่น่าสนใจ ชาวกัมพูชาบางส่วนแม้จะใช้วิธีการที่เป็นข่าวฮือฮา เช่นการระดมทุนจากประชาชนในลักษณะกระแส คนละ ห้า เหรียญต่อเดือน หรือการฟอกเงินจากสกุลต่างๆ ก็แสดงให้เห็นความตั้งใจของประเทศเล็กที่ต้องการเป็นผู้เล่นระดับภูมิภาค นอกจากนี้การค้าและมาตรการภาษีก็ถูกปรับให้เอื้อต่อการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งส่งผลให้ไทยและกัมพูชาต้องซื้อสินค้าจากสหรัฐตามลำดับ เรียกได้ว่าทุกความเคลื่อนไหวในระดับผู้นำล้วนสอดแทรกทั้งด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจ อเมริกากำลังสร้างอิทธิพลและตราสินค้า ยู เอส เอ อย่างชัดเจน การกลับมาของความร่วมมือด้านทหารครั้งนี้ไม่เพียงยืนยันถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้น แต่ยังสะท้อนยุทธศาสตร์การพึ่งพาอาวุธจากหลายแหล่งของกัมพูชา เพื่อสร้างสมดุลอำนาจและความพร้อมทางทหารในภูมิภาคที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน สรุปได้ว่า F สิบหก สำหรับกัมพูชาไม่ใช่ฝันไกลอีกต่อไป เมื่อสหรัฐปลดล็อกข้อจำกัดทางอาวุธ และเปิดประตูให้การฝึกซ้อมร่วมครั้งใหม่ เรียกได้ว่าผลลัพธ์นี้ทั้งสร้างแรงกดดันและเปิดโอกาสใหม่สำหรับกัมพูชา และเป็นสัญญาณชัดเจนว่า เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเข้าสู่ยุคของการปรับสมดุลทางทหารแบบใหม่ หากมองให้ลึก การเคลื่อนไหวครั้งนี้สะท้อนถึงการใช้กลยุทธ์สองด้าน คือการสร้างพันธมิตรใหม่กับสหรัฐ ในขณะที่ยังรักษาความสัมพันธ์กับจีนให้สมดุล พร้อมกับวางรากฐานทางการศึกษาทางทหาร เพื่อสร้างกำลังพลคุณภาพสูงสำหรับอนาคต นี่คือการปรับตัวของประเทศเล็กในโลกใหญ่ ที่เต็มไปด้วยเกมอำนาจ F สิบหก สำหรับกัมพูชาไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป แต่เป็นความจริงที่เกิดจากทั้งยุทธศาสตร์ ความมุ่งมั่น และการเคลื่อนไหวทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่คมกริบที่สุดในรอบทศวรรษ เกมสมดุลอาวุธ กัมพูชา F สิบหก และสหรัฐกับจีน ท่ามกลางความตึงเครียดและการแข่งขันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเคลื่อนไหวของกัมพูชาไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่มๆ แต่เป็นบทเรียนการเมืองและยุทธศาสตร์แบบสายฟ้าแลบ ที่ชาวโลกควรจับตามอง กัมพูชาเล็กๆ ประเทศหนึ่ง ที่ในอดีตต้องพึ่งพาอาวุธจากจีนเพียงลำพังกำลังเปิดเกมใหม่ด้วย F สิบหก จากสหรัฐ เรื่องราวไม่ได้จบเพียงแค่การซื้อขายเครื่องบินขับไล่ แต่คือการสร้างเครือข่ายพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ เมื่อสหรัฐยกเลิกมาตรการห้ามขายอาวุธให้กัมพูชา นั่นหมายถึงการส่งสัญญาณชัดเจนว่า เรากำลังจับตาดูและพร้อมสนับสนุนคุณ ซึ่งผลลัพธ์แรกที่ชัดเจนคือการซ้อมรบรหัสอังกอร์เซนติเนลที่กลับมาหลังจากหยุดไปกว่า แปด ปี การฝึกซ้อมครั้งนี้ไม่ใช่แค่โชว์ศักยภาพทางการทหาร แต่คือการประกาศตัวในเกมภูมิรัฐศาสตร์ว่า กัมพูชาไม่ได้เป็นเพียงตัวประกอบในแผนที่อีกต่อไป ในด้านการศึกษา ทหารกัมพูชากำลังได้รับโอกาสทองจากสหรัฐ เวสต์พอยต์และโรงเรียนการทัพอากาศชั้นนำ คือสนามฝึกเพื่อสร้างกำลังพลที่สามารถขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของประเทศได้เองในอนาคต นี่คือการลงทุนในศักยภาพมนุษย์ที่เหนือกว่าอาวุธเพียงชิ้นเดียว แต่ที่ทำให้เรื่องนี้มันมันและเข้มข้นยิ่งขึ้นคือ การผสมผสานระหว่างจีนและสหรัฐ กัมพูชากำลังเดินเกมสองด้านขณะที่ซื้ออาวุธจากจีนและรับการฝึกจากสหรัฐ คือการสร้างสมดุลอำนาจ เพื่อไม่ให้ตกอยู่ในเงื้อมือของใครเพียงฝ่ายเดียว นี่คือยุทธศาสตร์แบบเล็กแต่ฉลาดที่ประเทศเล็กหลายประเทศอาจต้องเรียนรู้ เรื่องเงินทุนก็ไม่ธรรมดา ชาวกัมพูชาพร้อมใจระดมทุนเพื่อซื้อ F สิบหก แม้บางส่วนจะผ่านวิธีที่เป็นข่าวฮือฮาเช่น การฟอกเงินหรือการระดมทุนจากประชาชนคนละ ห้า เหรียญต่อเดือน แต่สิ่งนี้สะท้อนความตั้งใจเด็ดเดี่ยวของประชาชนและรัฐที่อยากเห็นประเทศมีความพร้อมทางการทหารแบบไม่ต้องพึ่งพาใคร
ในขณะเดียวกัน สหรัฐก็ใช้โอกาสนี้สร้างอิทธิพลทางเศรษฐกิจและการค้า ไทยและกัมพูชาต้องซื้อสินค้าจากสหรัฐตามข้อกำหนด นี่คือการรวมพลังเศรษฐกิจเข้ากับอาวุธและยุทธศาสตร์อย่างแยบยล ทุกการเคลื่อนไหวในระดับผู้นำเต็มไปด้วยกลยุทธ์ซ่อนเร้น ทั้งเสริมสร้างพันธมิตร และสร้างแรงกดดันทางภูมิรัฐศาสตร์ สำหรับอนาคต F สิบหก ไม่ใช่แค่ฝัน แต่เป็นเครื่องหมายชัดเจนของการเปลี่ยนเกม กัมพูชากำลังเดินหน้าเพื่อสร้างกองทัพที่มีศักยภาพสูง และสมดุลระหว่างอาวุธจากจีนและสหรัฐ นี่คือยุคใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ประเทศเล็กก็สามารถเป็นตัวเล่นหลักในเกมใหญ่ได้ และนี่คือความจริงที่น่าตื่นเต้นที่สุด ทุกการเคลื่อนไหวของกัมพูชาในเวลานี้ เป็นบทเรียนทางยุทธศาสตร์แบบสดๆสำหรับทุกประเทศในภูมิภาค การผสมผสานระหว่างอาวุธทันสมัย การลงทุนในกำลังพล และการสร้างพันธมิตรทั้งสองด้าน คือสูตรสำเร็จของประเทศเล็กที่ไม่ยอมตกเป็นผู้ตาม ในเมื่อ F สิบหก ใกล้ความจริงเพียงเอื้อมมือ นี่จึงไม่ใช่แค่ข่าวเกี่ยวกับเครื่องบิน แต่เป็นสัญญาณของยุคใหม่ในการปรับสมดุลอำนาจ และการเล่นเกมภูมิรัฐศาสตร์ในเอเชีย กัมพูชาเล็กๆ กำลังส่งสัญญาณไปทั่วว่า ประเทศเล็กก็สามารถฉวยโอกาส สร้างอำนาจ และกำหนดเกมของตัวเองได้ เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ